โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Call me Poon นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา พร้อมกับ คลิปใหม่นะครับ กับการทำคลิปสอนฉายไฟฉายช่วยเพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคุณดีมอนสเตอร์แล้วก็น้องดีแลนนะครับมาช่วยนะครับดีแลนอุ้มเลยก็ได้มา เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูรอบนึงก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการฉายไฟฉาย เดี๋ยวผมจะ สาเหตุที่หลายๆคนมาดูคลิปนี้ก็เพราะว่าฉายไฟฉายไม่เป็นถูกไหมบางคนเนี่ยที่ฉายไม่ได้ก็จะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือเร็วไป แบบที่สองก็คือช้าไปนะตีเลย เดี๋ยวผมจะฉายแบบเร็วไปให้ดูเดี๋ยวดูนะนี่คือฉายเร็วไปคือบอดแต่ไม่หลุด เนี่ยเห็นปะบอดแต่ไม่หลุดอันนี้คือเร็วไปนะครับไม่ได้วางเดี๋ยวจะฉายแบบช้าไปหันขึ้นนะหันขึ้นนะ อันนี้คือช้าไปนะครับเห็นไหมเขาจะหันหลบได้หันขึ้นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบตรงจังหวะ อันนี้คือตรงจังหวะนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆก็คือไปดูคลิปใน YouTube มาวิธีการสอนของคนอื่นเขาจะสอนแบบอุ้มยกแบกเป็น3จังหวะนะครับซึ่งก็น่าจะสอนแบบนั้นเหมือนกันเอาเลย อุ้ม ยกแบก ประมาณนี้นะครับ3จังหวะก็คือไม่ต้องรีบแต่ว่าไม่ต้องช้าไป นะครับ ต่อมาจะเป็นการแบบ สมมุติว่าเราแบบรู้ตัวว่าฉายเร็วทำยังไงนะฮะรู้ตัวว่าเราฉายเร็วอุ้มเลย อันนี้คือแบบรู้ตัวว่าฉายเร็วเกินไปให้แบบปล่อยเมาส์นิดนึงนะครับปล่อยเมาส์แล้วก็คลิกต่อ แบบเรียกสั้นๆว่าการเบิ้ลไฟฉายนะ แล้วอ๋อโอเคนี่แหละประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Locker เดี๋ยวผมจะแบบเร่งเสียงเกมดังๆนะให้ทุกคนฟังเสียง Locker มันจะเป็นเสียงจังหวะสุดท้ายนะครับเสียงแวบตอนตู้ปิดสุดท้ายให้กดฉายตอนนั้นเอาเลย ก็คือเสียงตู้ปิดสุดท้ายนะครับ
มานี่เอาไฟฉายไม่นะ
ประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วงที่แบบอุ้มขึ้นบ่าเหมือนกัน อันนี้มันจะ
ผ่าน
ต่างกันนิดหน่อยเนาะ มันจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่จับคอกับดึงหลังนะครับ แต่ว่าจังหวะเดียวกันก็คือต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องขึ้นบ่าพอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ พี่มาเลย
ครับผมเดิน
สมมุติว่ามีเพื่อนนอนอยู่ตรงไม้นะครับ แล้วเราก็อยากจะแบบช่วยเพื่อน อ่ะ เพื่อนนอนอยู่ตรงไม้ stun killer นะครับ แล้วยืน แล้วก็กด spacebar เพื่อให้เขาอุ้มปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องแบบกระโดดข้ามไปข้ามมาด้วย เหตุผลนะก็คือเวลาเรากด space เนี่ย กดข้ามไปเนี่ย killer จะแบบล็อกเป้า คือ killer ต้องการจะพังไม้ถูกไหมพังไม้บ้านเล็ก แต่เขาจะล็อกเป้าไปตรงเพื่อนที่นอนอยู่นะครับ ก็จะทำให้เขาอุ้มเพื่อนขึ้นมาแทน แล้วเราก็สไลด์กลับมา แล้วก็ฉาย
ไม่ใช่เดี๋ยวอัปเดต
ใช่ เรียกว่า CJ-TECH นะครับ